หมูหันกูได้หรือยังทิพน้ำไม่อาบกูจะแดก
มึงนี่เนาะไอสัตว์มึงเล่นเหี้ยอะไรเบิร์ด
หมูหันกูได้หรือยัง
หมูหันเหี้ยแล้วกูปิดร้านแล้วไอสัตว์
ที่มึงบอกอ่ะบางโจ้จะทำให้กูแดกอ่ะที่กูสั่งไว้อ่ะ
มึงดูสภาพไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเหี้ยอะไรมึงเล่นเหี้ยอะไร
หมูหันอยู่ไหน
ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านแม่งก็จะเจ๊งได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งไอสัตว์จะต้องเจอกูแหละมึงอ่ะ ต้องเจอกูไอสัตว์
นี่เอ็นบีเข้าอีกแล้ว เอ็น บี เข้าอีกแล้ว
ขายของแล้วไอสัตว์
พร้อมกับสบู่แม่เฟิร์นเอามาให้อีกแล้ว เอ็น บี แต่ ใช้ดี เอ็น บี ลูกน้องให้ใจเย็น หมูหันที่กู ได้ยังไอ้งอก
กูปิดร้านแล้วไอ้สัตว์ไป
หมูหันกูได้ยัง
ไอ้เหี้ย
หมูหันกูได้ยัง เอ็น บี กูเข้าอีกแล้ว หมูหันกูได้ยัง ว่าไงครับ
ทีมเหี้ยอะไรของมึง
เอ็น บี ไงรอบที่แล้ว
เอ็น บี เหี้ยอะไรอีกขายของ
เอาไว้เตะเล่น ไม่ขายละหมูหันอ่ะกูได้ยัง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นแบบ ดู
อ่าท่อรถแล้วเสียงดีขึ้น
แล้วพวกมึงก็บ้าตามมันเนาะไอ้เหี้ยแล้วก็มากับมัน มาเอาสันดานไอ้เบิร์ดไปเล่นมึงเป็นยาอ่อนกันหรือเปล่า
หมูหันกูอยู่ไหน
มึงไม่ต้องหมูของหมูหันเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์
หมูหันกูอยู่ไหนงอก
กูบอกกูบอกให้กลับบ้านกูบอกให้กลับไอ้สัตว์
หมูหันกูอยู่ไหนล็อกไว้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 
กูบอกให้กลับ
ล็อกไว้
กูต้องล็อกสิบคนไอ้สัตว์
ล็อกไว้หมูหันกูอยู่ไหน
กูต้องล็อกสิบคนอ่ะ
ล็อกขามันไว้ล็อกขามันไว้ หมูหันกูอยู่ไหน
ไปบอกบอกให้มึงออกไปจากร้านกู
เย็นเบิร์ดเย็นเย็น
อย่าทำนะเว้ย
เดี๋ยวไอ้ไอ้ลูกกระโปรงนี่มันเป็นที่อะไรไอ้สัตว์ เออ
อ่ะอ่ะยินดีต้อนรับลุงโทนี่ฟา
อ่ะเดี๋ยวกูให้หมูหันมึงไปดูมา
ร์ม หมูหัน
มึงตามมา
แต่เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ที่ดึงดึงโต๊ะเก้าอี้อะไรที่เราไม่ได้เตรียมเอาไว้เราเล่นสดๆนะขอโทษด้วยนะอย่าไม่โกรธผมนะอย่าดราม่ากูนะ
มึงมาไอ้สัตว์มึงอยากแดกมึงมาแดก
ไม่แกไปหา
ไปไปไปเบิ้งหมูหัน
เร็ว
อะไรนะ
เราเรา
อ่าเรา เราแตก
เราเราแตก
อ้าว เราแตกเหรอวะ
เราแตก
เสียจริงอ่ะ
เดี๋ยว เอ็น บี จ่ายให้ เดี๋ยว เอ็น บี จ่าย
แตกแบนเก่าว่าแตกแบนใหม่ด้วย
เฮ้ยมาเร็วเร็วเอ้าไอ้เก่งเขาเพิ่งถ่ายมึงเพิ่งมาไอ้สัตว์
ไปเลย
โอ้ยบักฮานี่
แนะนำ
อันนี้เหรอหุ้ย
นี่ มาดูมาดู
นี่นะจะบอกน้องๆนะคลิปนี่ผมลงเรียวๆเลยที่ผมบอกว่ามาร้านมึงอันนี้หมูหันที่ผมสั่งที่ทิพน้ำไม่อาบใช่ไหม
แล้วจ่ายตังค์กูด้วยไอ้สัตว์
กี่ตัวที่ทำไว้ผมกี่ตัว
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยของมึงหมดเนี่ย
เอออันนี้นะต้องบอกก่อนหน่อยนะที่ใครมาทิพน้ำไม่อาบนะผมจะเอามาทำแจกนะต้องบอกน้องๆก่อนว่าเอ็น
โอ้โห
บี เป็นคนจ่ายให้ผมจะทำแจกทุกคนนะครับ
อะไรใครจ่ายนะ
เอ็น บี เป็นคนจ่ายจ่ายให้แม่เฟิร์นเป็นคนจ่ายให้หมูหัน อย่าโทรอย่าโทรตอนนี้เลยอย่าระเบิดเลย เนี่ยเดี๋ยวจ่ายให้ เอ็น บี
อืมเนี่ยเห็นไหม
อ่ะกี่ตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะนับกันตัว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 กี่บาทนะของโจตัวกี่บาทครับ
สองพันห้า
สองพันห้าอันนี้ประมาณสิบตัวป่ะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหกตัวไปเท่าไหร่วะ
สองพันห้าสองหมื่นสองหมื่นห้าสิบตัวสองหมื่นห้า ผมแก้วเร็ว
อ่าแล้วก็ให้คนฉลาดคิดเลข
โอ้
ไป
กันด้วย
ออกไปเฮียไป
เออ ไป
ไป ร้านกูปิดมึงก็ยังมาไอ้สัตว์กูทำไม่ให้ไม่ต้องกลัวหรอกมึงไม่ได้แดกอ่ะ ไอ้เฮีย
สี่โตกับมือแล้ว
เราเราพอไหม
เอ็น บีจ่ายไว้พี่ เอ็น บีจ่ายเหล้า
กูบอกแล้วไอ้สัตว์กูบอกแล้ว ใครจ่ายนะ
เอ็น บีจ่าย
ใครจ่าย
เอ็น บีจ่าย
ไหนขายอะไร
เอ็น บี
เอาให้กล้องดูกล้องอยู่ไหน ออกมานี่กล้องชูกล้องให้ดู กูบอกแล้วไอ้สัตว์ กูบอกแล้วเอาอีกไหม
ช่อง ช่องกูจะแดง
เอาอีกไหมเนี่ยเอากูเอาทางนี้นะทีนี้เนี่ย กูเอาทางนี้นะไอ้สัตว์กูเอาทางนี้นะ
มาทีไรนะผมต้องบอกนะมาทีไรนะมาไก่งอกเนี่ยก็คือแบบไม่ต้องให้เกียรติกันเลยก็คือมาถึงบ๊อบใส่เล่นเลยเลย
ไปขายของต่อ
เอ็น บี
เอ็น บี
ของแม่เฟิร์น
ของแม่เฟิร์น
ขออะไรเฮียเข้ากันเยอะจังเลยสัตว์ไม่เอาละไอ้เฮีย
เออไป เว้ย
เจอกันทริปน้ำไม่อาบพรุ่งนี้อย่ากูลงคลิปคืนนี้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งที่จะดูที่ใหม่ๆนะครับก็ เดี๋ยวมันแดงไอสัตว์
อืม
โอ้ยเฮียนี่มึงอะไรวะ คือมึงมึงมึงจะให้กูหยาบใช่ไหมไอ้งอกไอสัตว์ คือผมไม่อยากจะเล่นหัวไม่อยากจะตบนะคือผมให้เกียรติผู้ใหญ่ผมใช้แก่คำพูดอย่างเดียว
มึงให้เกียรติไอ้สัตว์มึงคว่ำโต๊ะกู
เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้เฮียแจ็คเพื่อนผมมามึงโดนหนักกว่านี้ไก่เมลายแล้วก็ไอยูแปดริ้ว
ไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยนะตัวเฮี้ยทั้งนั้นนะ
มึงโดนหนักแน่นอนไอ้งอกไอ้สัตว์กูบอกได้แค่นี้พอแล้วไอ้เฮียถุยน้ำลาย ไอ้สัตว์